โอนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำการเลี้ยงกบบลประหยัดที่มีที่ได้งบหน่อยที่สุดคือใส่ย,ยางรดที่เลี้ยงกบใส่พื้นที่หน่อยที่สุดสำหรับการเลี้ยงกบกบหน่อยหากเอาลงไม่ บานนีนี่จนมะีไปล่อเนาะลอยโตเนาะถ้าภัยบุญมีงบประมาณที่ว่าจะก่ออ่างแบบนี้หาของเส้ของเ,องเกา่าที่เข้าทิมที่เขา้าม่ใส่แรกก่อนเอามาใส่เนาะน,นะฮะมีไปนสนใจเนาะ ถ้ามีใครสนใจอยากเลี้ยงเพือท่านมีความือนะแล้วก็มาหาข้าพเจ้าได้นะข้าพเจ้าจะแนะนำวิธีการเลี้ยงถ้าว่าบุคคลเลี้ยงมาก่อนก็สามารถเลี้ยงได้ข้าพเจ้าจะไปสวยติดตามนะติดตามกันให้อาหารการคัดแย้งการดูแลนั่นข้าพเจ้าจะแนะนำให้หมดเลย พอเพียงเวลามีใจฮักอยากเลี้ยงเนาะคลิปนี้ก็เอาทำมีสก่อน